อืม อือหือวีเจ็ด โอ้โหเด็ดทุกหมาย ดู เข้าตรงทรง โอ้ไซโล อือหือ บอกแล้วว่าเด็ดทุกหมายโอ้นึกว่ากัดไปโดน โอ้ โลอัพอีกแล้ววีเจ็ดเลยดิ อืม อืม กัดปุ๊บวัดปั๊บปิวละล่องลอยละลิ้วปิวละล่องครับนี่จะมีถึงโลสามโลสี่ถึงโลห้าเอา นี่งัดมันมันเลยนี่ คันโคนอตครับผมเวทสิบยี่สิบ สาย พี อี สองโคนอตพัดครับผมโอ้โห เห็นเห็นจะจ่าเลยกัดตัวนี้กัดปุ๊บวัดปุ๊บ เฉาลก ปิวว่องเลย โอเคครับผม ฮันเตอร์ วี เจ็ด ครับ กับคันโคนอตพัดเอ้ยคันโคนอต เวทสิบยี่สิบครับสาย พี อี โคนอตพัด พี อี สองครับกับปลาช่อนไซโลโลอัพแน่นอนตัวนี้กับผมเอกเทียรัวฝากเลยครับฮันเตอร์ วี เจ็ด เด็ดทุกหมาย